สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอูดอู Channel ค่ะ แก วันนี้ เราจะมาพูดถึงเมนคนแรกนะคะ ที่เราตกด้อมใน EXO คือคนแรกแรกแรกจริงๆทุกคนที่เรากลับเข้ามาสู่ในวงการ K-pop จริงๆ นั่นก็คือพี่ Chanyeol EXO นั่นเองนะคะ ถามว่าทำไมถึงบอกว่าเป็นคนแรกๆ คือจะเล่าเท้าความนะคะ สมัยตอนปวส โอ้โห ก็ไม่นานเท่าไหร่เนาะปวสเนี่ยตอนแรกอะ่ะ คือเราจะมีกลุ่มเพื่อนนะคะสองเพื่อนคนนั้นชอบแบ็คพิงเหมือนเราเอาเข้าสู่วงแบ็คพิงใช่ไหม และทีนี้ค่ะ คนแรกๆที่เราเห็นอะที่เราต้นตกแรกๆคือมันเป็น SUPER JUNIOR ก่อนเอาก็คือพี่ Donghae แต่ เห็นรูปพี่ Chanyeol ที่แก้มนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มมาก ซึ่งตอนแรกเราจะหาให้ทุกคนแต่ว่าสรุปแล้ว เจอ แล้ว นะคะ นุ่มนิ่มเนี่ย แก้มนุ่มนิ่มนิ่มน่าบีบแบบรูปนี้แหละทุกคนคือแบบว่าเราเข้ามาสู่ก็คือคนแรกคือเจอพี่ Chanyeol ตอนแรกเรามองในโพลแบบว่าชานแบ็คหรือไม่ก็ ชานซูอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแก ฉันก็คือแบบว่าก้าวเข้าสู่ด้อมที่แบบว่าเรือหายไป215 ปีแล้วคือคริสยอน แล้วเรามองตั้งแต่จุดๆนั้นอะทุกคนเรามองพี่ Chanyeol แบบนุ่มนิ่มมาตลอด เราจะมีบางมุมที่เรามองแบบว่าผู้ชายที่แข็งแกร่งนะคะบ้าพลังแต่เราส่วนใหญ่อะเรามองแบบพี่ Chanyeol นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มแบบ ลูกจ๋าอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเฮ้ยสุดใจสุดมาก ก็คือเราโดนพี่ Chanyeol ตกจริงๆนะคะ คนแรกใน EXO ที่โดนตัวต่อก็คือพี่ Chanyeol นั่นเองนะคะ ถามว่าทำไมมองพี่ Chanyeol แบบนุ่มนิ่มนิ่มมองพี่แล้วพี่แบ็คยอนล่ะพี่แบ็คยอนจะมองแบบว่าผู้ชายที่แบบว่าคู่ควรกับพี่ทีโอ นั่นน่ะสิดูพี่โผล่พี่ไปพลิกมานี่แหละค่ะนี่คือตัวเราพี่ไปพลิกมาพี่ไปพลิกมาอะไรอย่างนี้จะบอกว่า ช่วงแรกๆค่ะที่เราเข้ากลางสู่ วง EXO แฟนเก่าก็รู้จ้ะแฟนเก่าก็แบบว่าไม่ได้ห้ามเขาก็มองว่า เชื่อไหม มันก็มีเวลาแค่เรียนกับแบบวีดแค่นั้น กับเราไม่ค่อยมีสรุปคืออ่ะเป็นเรื่องจริงนะคะ วันไหนที่แบบว่า EXO comeback คือทิ้งห่างไปเลยจ้าไม่ตอบแชทตัวถามว่าทำอะไรอยู่อ๋อวีดอยู่แต่จ้ะถึงหน้าปัจจุบันก็เลิกกันไปแล้ว แต่ว่าก็ไม่ได้คุยกันนะคะ ก็คือให้นางก็อยู่ไปคุยกับนู่นเลยคนใหม่ไปเลยแต่ส่วนเราก็หวีดผู้ชายเหมือนเดิมนะคะ <laughs> แล้วถามว่าเศร้าไหมไม่ได้เศร้าแล้วทุกคนเราโอเคแล้วนะคะพอกลับมาสู่ที่แบบว่า เรามาหวีเนี่ยคือ EXO อะ เรารองานมากโซโล่พี่ดีโอคือแบบก็ไม่โปรโมทเลยโซโล่พี่เซมิก็ยังไม่มาสักที วง active ก็มีอยู่เขาออกมาข้างนอกเยอะแล้วแต่ยังไม่ active สักที ดูแต่บันไดสาวรู้สึกว่าเฮฮาแบบโอ้โห เผยตัวตนมารอพี่แบ็คยอนพี่ Chanyeol ออกมาแล้วรอมักเน่สองคนเข้ามาเนาะ ไปเข้ากรมแล้วกลับมาแบบว่า EXO ต้องยิ่งใหญ่ เมื่อวานใครดูคอนเสิร์ตดีคอนเสิร์ตมากทุกคน Love Me Right สุดๆมากฉันอยากจะเอาแบบ แท่งไฟแอลลี่บงมาแต่ลืมไปว่าตัวเองยังไม่มี เศร้าอ่ะดูดิ เนี่ยทุกคนถ้าใครยังใครที่มองเหมือนเราแบบใช่พี่ Chanyeol แบบนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มถ้าใครที่เป็น shipper คริสยอนยังอยู่นะคะคอมเมนต์คลิปนี้ได้เลยคือบอกว่าเราก็ยังศรัทธาในคริสยอนอยู่ถึงแม้ว่าเราเข้ามาเราอ่ะ จะบอกว่าช่วงที่ EXO กำลังบูมบูมอ่ะเรารู้สึกอยู่สมัยประถมหรือมัธยมเราก็ยังชอบ เราก็แบบว่า EXO คือใครหรอแต่เราฟังไม่ฟังแต่เราแค่แบบว่าไม่ได้ตามถึงแบบขั้นขนาดนี้เข้าใจปะแต่เราเหมือนฟังจากเพื่อนๆมาว่า EXO เขาก็มี shipper เขาก็พูดกันแต่ว่าความเป็นเด็กประถมเนาะมันยังไม่รู้เท่าไหร่คือง่ายๆว่าตอนนั้นเราก็แบบว่า จะพูดว่าไง ไม่ค่อยตามขนาดนั้นเราตามแค่วงแบบเกิร์ลกรุ๊ป มันจะไม่แปลกว่าตอนนี้คือตามบอยแบนด์นะฮะดูดิ เราก็เรามองแบบนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มไปเลย เดี๋ยวหารูปก่อนนะรูปที่ชอบมากที่สุดเลยนะ ที่เราบอกว่าชอบนี่อันนี้ ใช่ปะ ดูดิดูนี่นี่อันนี้ภูมิใจนำเสนอภูมิใจนำเสนอมากเลยทุกคน <laughs> ภูมิใจนำเสนอรูปเนี้ยคือบอกเลยว่าตอนเห็นอะ แตกแตนมากแล้วแบบ อาจจะบีบแก้มากแล้วคือทำหน้าอย่างนี้แบบโอ้โห นุ่มนิ่มมากนิ่มแบบมันจะไม่จากแบบโอ้โหพูดไม่ออกแล้วแบบตอนนั้นคือกรี๊ดแบบว่าเขาเข้าใจ feel ว่าทุกคนอยู่ในห้องคนเดียวแล้วก็แบบว่าเปิดดูใช่ไหมแล้วแบบว่าเจอเห็นแล้วแบบ กรี๊ดหนักมากคือแบบสุดมากแล้วก็กรี๊ดแบบว่าเราก็แบบมีความเกรงใจห้องข้างๆนิดนึงแล้วแบบ เจอไปแตกแตนมากนี่อันนี้ก็แตกแตนดูดิ จะไม่ให้เราเรียกว่านุ่มนิ่มมูมูมูได้ไงอะดูดิ โอ้โห สุดในสุด นะดูดิ ดูโอ้โห บอกเลยว่าใครที่มามองพี่ Chanyeol แบบเราแบบว่าโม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 โนโม ดูภาษาแปลกๆเนาะนะคะสามารถคอมเมนต์คลิปนี้ได้เลยทุกคน บอกเลยเข้า ใครที่เป็นเม Chanyeol บอกเลยมันก็ไม่ผิดหวังเนาะแต่ว่าช่วงที่เขาแบบไปโดนข่าว fake อะ fake news คือแบบเฮ้ยพี่ Chanyeol เป็นยังไงบ้างแล้วคือค่ายแม่งไม่ active เลยเว้ยแล้วพอจนแบบว่า รู้แล้วคนทำ fake news อะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ Chanyeol ก็ออกมาปุ๊บ ฉันก็ดีใจตอนนั้นมากว่าพี่ Chanyeol เอ้ยได้เห็นหน้าค่าตาเขาสักทีใช่ไหมเราก็แบบว่าช่วงที่พี่ Chanyeol ออกเพลงของ SM Station เนาะ Tomorrow คือแบบ กินใจมากสุดๆมากแล้วก็ Don't Fight the Feeling ที่ไม่มีโปรโมทอะไรเลยดีเนาะแล้วตอนที่เข้ากรมคือแบบว่า สุดในสุดมันก็เป็นห่วงว่าเป็นไงบ้างไม่รู้อะไรเงี้ยพอมันรูปปล่อยออกมาคือแบบเราเห็นอยู่รูปนึงที่เป็น ช้ำหัวเข่าคือแบบว่าโอ้ยอยากเอายามาทาให้มากเลยอ่ะอะไรอย่างเงี้ยดูดิเดี๋ยวดูแต่ละรูป ใครที่มอง Chanyeol แบบเราแบบมัวนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย สามารถคอมเมนต์พิมพ์ได้แล้วหรือว่ากดไลค์คลิปนี้ก็ได้นะฮะหรือใครจะมองแตกต่างสามารถคอมเมนต์ได้เลยว่า ฉันมอง Chanyeol แบบว่าชานแบกนะเธอหรือ ชานซูนะฮะหรือของเราก็คือคริสยอนจ้า แน่นอนนะฮะ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้แต่รีวิวเนี่ยฟรีของ EXO นั้นเราก็อ่านมาเยอะมากเดี๋ยวเราจะกลับมารีวิว EXO อย่างยิ่งใหญ่ นะฮะวันนี้ก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะ RST ออเต้นรอจับประเดี๋ยวสักคลิปหนึ่งเราจะทำรีวิวคู่ชิปรวมโมเมนต์ของจีเต็งกับคู่กับใครนะอะไรอย่างนี้วันนี้ก็ขอลาไปก่อนกับคำว่า